ช่วงนี้นะครับก็ขยันซ้อมรบนะครับไปในหลายภูมิภาคทั่วโลกนะครับ อย่างล่าสุดนะครับก็มีนะจีนนะซ้อมรบใช้กระสุนจริงนะครับนะรอบๆเกาะไต้หวันนะครับ สหรัฐนะครับญี่ปุ่นเกาหลีใต้ก็ร่วมซ้อมรบใหญ่นะครับทางด้านเกาหลีเหนือนะครับก็ขยันในการนะยิงทดสอบนะอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ๆนะล่าสุดก็ยิง พวกขีปนาวุธนะครับโดรนนะซึ่งสามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ใต้น้ำได้นะครับทางฝากฝั่งยุโรปนะครับ ทางด้านเนโต้ก็จะมีการซ้อมรบทางอากาศครั้งใหญ่สุดนะในรอบกี่สิบปีไม่ทราบครับแต่ว่ามีเครื่องบินรบนะหลายร้อยลำแล้วก็มี เขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่ทางการทหารนะนับหมื่นคนนะครับนะเข้าร่วมซ้อมรบนะครับล่าสุดเนี่ยนะก็มีการร่วมซ้อมรบกันอีกแล้วนะระหว่างสหรัฐนะครับกับฟิลิปปินส์ในบริเวณที่มักจะขัดแย้งบ่อยๆในทะเลจีนใต้นะครับซึ่งไม่กี่วันก่อนหน้านี้นะครับทางสหรัฐก็ส่งเรือพิฆาตเนี่ยแล่นเข้าไปเฉียดกับฐานทัพของจีนนะครับที่อยู่แถวแถวทะเลจีนใต้ใกล้ๆหมู่เกาะสเปตเล่นะครับแถวแถว แนวปะการังนะมิสชีฟนะครับทำให้จีนก็ขุ่นเคืองไม่พอใจนะล่าสุดก็ มีการร่วมซ้อมรบระหว่างสหรัฐกับฟิลิปปินส์นะครับซึ่งเป็นการ มีแผนเตรียมการซ้อมรบมาก่อนนะครับไม่ใช่ว่าซ้อมรบนะเพื่อจะไปต่อต้านในกรณีที่จีนนะไปล้อมนะเกาะไต้หวันซ้อมรบนะครับแต่มีแผนนะการที่จะซ้อมรบร่วมกับฟิลิปปินส์มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาเลยดูเหมือนเหตุการณ์เนี่ยมันจะไปซ้อนๆกัน นะ การที่สหรัฐร่วมซ้อมรบฟิลิปปินส์เนี่ยในขณะที่จีนนะก็ยังนะซ้อมรบด้วยกระสุนจริงเนี่ยล้อมไต้หวันอยู่เห็นไหมเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างจึงดูเหมือนว่าเอ๊ะเป็นการตอบโต้กันหรือเปล่านะซึ่งจริงๆแล้วการร่วมซ้อมรบระหว่างสหรัฐกับฟิลิปปินส์เนี่ยเขามีแผนมาก่อนแล้วนะเพียงแต่ว่าก่อนที่จะซ้อมรบเนี่ยทางสหรัฐได้ส่งเรือพิฆาตนะแล่นเฉียดเข้าไปห่าง สิบสอง ไมล์ทะเล นะเข้าใกล้ๆฐานทัพจีนในทะเลจีนใต้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น การซ้อมรบเนี่ยซ้อมไปทำไมนะผมก็ได้ทำคำถามถามนะซ้อมรบไปเพื่อป้องกันสงครามหรือซ้อมรบไปเพื่อทำสงครามหรือซ้อมรบไปเพื่อยุติสงครามนะครับก็ไม่ทราบได้ต้องติดตามสถานการณ์ในอนาคตนะครับแต่ในรายงานข่าวชิ้นนี้ทางสหรัฐก็บอกว่าจีนเตือนจีนนะครับก็อย่ากร้าวเกินไป นะอย่ามีพฤติกรรมนะครับหรือปฏิบัติการที่กร้าวเกินไป นะครับเพราะว่านะสหรัฐนะครับก็ ไม่ค่อยพอใจเหมือนกันนะพูดง่ายๆนะการที่จีนไปแสดงแสนยานุภาพทางการทหารหรือว่าไปสร้างฐานทัพอะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้น ข่าวชิ้นนี้จึงบอกมานะครับว่าทางวอชิงตันนะของทางสหรัฐเนี่ยนะครับก็มีการเตือน นะครับนะ ตัวเองก็มีการซ้อมรบกับฟิลิปปินส์แถวแถวทะเลจีนใต้เนี่ยนะแต่ก็มีการนะพูดซ้ำๆเตือนจีนนะครับกับการที่มีปฏิกิริยานะที่ค่อนข้างก้าวร้าวที่เพิ่มขึ้นเนี่ย นะก็เตือนจีนนะครับว่าอย่าเยอะนะอย่ามากเกินไปนั่นเองนะครับต้องติดตามดูนะครับนะว่าความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยนะครับนะมันจะ ดีขึ้นไหมนะหรือว่ามันจะหนักขึ้นนะครับในขณะที่การซ้อมรบเนี่ยเกิดขึ้นหลายจุดทั่วโลกนะครับเขาซ้อมไปทำไมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ